สวัสดีครับนี่วง Slot Machine ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสัดี
สวัสดีคร บไอ้สองคนนี้เรียนจบเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ไอ้นี่เริ่ม
นี่เพิ่งเริ่ม
แล้วอยู่ดีก็แบบเป็นคนตกงานอะเฉยๆ
ตอนนี้ก็ต้องมีแฟนหลายๆคนแล้วเลือกว่าคนไหนทำเงินได้เยอะสุด
กูว่ากูมั่นใจนะว่าเพลงที่มึงทำเมื่อคืนเนี่ยแม่งห่วยแน่นอนแม่งห่วยแน่นอนแน่นอน
Slot Machine มีช่วง dark ไหม
มี
ไม่ว่าจะเจอ อะไร ให้ใจของเธอจงมี ศรัทธาหากเธอรอยร้าวอ่อนล้าให้เพลงนี้ช่วยเยียวยา จิตใจ
ตอนนี้มันเหมือนเราอยู่ในยานอวกาศ ยู เอฟ โอ ครับ ตรงนี้เรียกว่านิรันดร์อพาร์ตเมนต์เพราะนี่เป็นธุรกิจของคุณเฟิร์ส Slot Machine ครับ อ่า
Three, two, one, zero.
ฮาเลลูยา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 ฮา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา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 ฮา ฮาเลลูยา ทำอะไรกัน เขาแกล้งกันรู้เนี่ย เอาเหรอ เออ สวัสดีครับนี่วง Slot Machine ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
โอ้โห
ครับ
เอ๊ะทำไมเหมือนเสียงหอบๆเฟิร์สเป็นไร
นึกว่าได้ยินกินหางเมื่อกี้
เออเอาเป็นคุณเป็นนักดนตรีวงล็อกเนี่ยมันน่าจะแบบร่างกายคุณน่าจะแข็งแรงไหมอะครับ
เราดูอยู่วงนอกสุดดูวิ่งไกล
เออ ว่าบรรยากาศตรงนี้ต้องบอกว่าให้มันเท่มากเลยอ่ะมันมีความเป็น พีระมิดมันมีความเป็น roof เหมือนอย่างกับเป็นเจดีย์เป็นพีระมิดอะไรพื้นที่ตรงนี้คืออะไรฮะ
อ่าใช่ใช่ เป็นลานชั้นสองของนิรันดร์อพาร์ตเมนต์ครับ
ซึ่งนิรันดร์อพาร์ตเมนต์คือ
เป็นที่พักที่ให้แบบคนมาเช่าอยู่
เป็นธุรกิจของคุณ
เป็นธุรกิจของผมกับน้องสาว
ชื่อว่านิรันดร์
ผมเป็นคน สนับสนุนเพื่อนให้ตั้งชื่อนี้เอง
นิรันดร์เนี่ยนะ
คือเพื่อนบอกชื่อนิรันดร์ผมบอกดีอย่างนี้เลย ทีละห้าใบ
เฮ้ยถามจริง
ก็เยอะไป
จริงทีละห้าใบ
พร้อมกันเลยเหรอ
รูดก้านมากินคาย
เอ้า
อ๋อ เอาเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วกินแค่น้ำ
แต่ไอ้คายเนี่ยจนจนมันนั้นหมดแล้วใช่ไหม
ดูดน้ำแบบแห้งเลย
อืม
นี่อะไรขนาดนั้นเนี่ยคุณ
ไม่กลืนใบ
ฟันเขียวเลย
แต่ดีแล้วมันท้องอืด
อันนี้มึงถ่ายอยู่หรืออะไรเนี่ย
ครับ
รออยู่อ้าว Slot Machine กี่กี่ปีแล้วเฟิร์ส
จริงๆ ถ้า active มายี่สิบสองไหม
ยี่สิบสองปีครับ
ผมนี่เติบโตมากับพวกคุณเลยนะจริง
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
จริงๆต้องต้องพูดขนาดนั้นได้เลยในช่วงยุคแรกๆของ Slot Machine ตอนแรกซิงเกิลแรกเลย
ครับผม
ที่มานั่นคือเพลง
รอ
รอเธอ นะ
วันหลังเนี่ยยาวกาแฟเขากิน ทำไมคือเห็นบอกว่ามันมีเรื่องราวภาพจำของเพลงเพลงนี้ทำไมมันเป็นยังไง
ตอนนั้นเราเป็นศิลปินฝึกหัดเหมือนเราเด็กมากอะมห้ามหกอะ
มหกเดี๋ยวนะตอนนั้นคุณอายุเท่าไหร่กันอะ
สิบเจ็ดอะไรเงี้ยคือตอนเซ็นสัญญาต้องให้ผู้ปกครองมาเซ็นรับรองด้วย
สิบเจ็ดเจ็ดเพลงรอ เออใช่
พอดีเขียนหนังสือไม่ได้ให้แม่ง
ซึ่งตอนนั้นพีวิทย์ก็คือรู้จักวงนี้
ย่าผม ผมมาเห็นเขาไปเล่นที่มหาลัยใช่นะก็พอดูเขาเล่นแล้วแบบเออผม
ชื่นชมมันสิน่าจะชื่นชมมั้ง
โอ้โหอย่าให้พูด
ไม่
ก็ด้วยความที่เขาเป็นเด็กอะฮะแล้ว production บางอย่างเวลาเขาเล่นกันมามันก็ยังดูไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ไม่ดีแหละเออ
ใช่ใช่ก็ไม่ได้พูดอย่างนั้นนะ
อืม ใครที่ไม่ชอบสุด
อุ้ยไม่ได้หมายถึงแก๊กนะ
อ่า
ก็แก๊กแหละ
ตอนนั้นผมไม่มีกระจิกกระใจเรื่องเดียวนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะ
สาวสาวอย่างเดียวเลย
จะโชว์เลย
จะโชว์สาวอย่างเดียวไปที่ไหนจะต้องเอาผู้หญิงให้ได้ต้องมีผู้หญิงต้องมีสาวไม่เคยห่วงดนตรีเลยฮะ
แค่แล้วได้ไหม
ไม่เคยได้เลย
เออกลับมาที่พอรอเอาเร็วเลย มันไม่ใช่เราเหรอหรือว่ายังไง
ตอนนั้นเรายังไม่รู้เลยว่าอะไรใช่เราโปรดิวเซอร์ก็ทำเพลงทีมงานก็คิดการตลาดวางแผนนั่นนู่นนี่เขาก็ทำให้อะแต่สุดท้ายแล้วเหมือนเพลงคนชอบแล้วก็ได้ไปทัวร์ทั่วประเทศเลย
อึดอัดไหม
มันก็อึดอัดก็ตามภาษาวัยรุ่นเนาะ
ใช่ครับ
บางอย่างเราก็ชอบบางอย่างเราก็ไม่ชอบแต่เราก็ไม่รู้ใช่
เห็นบอกว่าคุณถึงขั้นว่าจะออกจากวงเลย
ใช่เพราะว่ามันกดดันฮะแล้วแบบการเล่นดนตรีการไปทำเพลงแต่ละครั้งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะจริงๆเพราะว่าเรานี่แหละยังเด็กแล้วเราก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรใช่ไหมอยากจะทำแนวนี้จริงๆแต่ก็เล่นไม่ได้อะไรเงี้ย
ตอนนั้นแต่งเพลงยัง
ตอนนั้นแต่งแล้วแต่ว่าไม่ผ่าน <laughs> โปรดิวเซอร์เขาบอกโหมึงแต่งเพลงซะอาจารย์เลยแต่ฝีมือนี่ยังระดับแบบเด็กประถมอยู่เลยอะไรเงี้ย
ไม่ แต่งเพลงซะอาจารย์หมายความว่าไง
แต่งเพลงยากเล่นยาก
อ๋อ
skill เยอะแต่ว่าฝีมือยังไม่ถึง
ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราเลยตัดสินใจว่าเราจะไปเป็นนายธนาคาร
ชุดนั้นจริงๆฮะยังเด็ก ใช่ผมว่าผมเรียนเศรษฐศาสตร์ไงพ่อบอกเดี๋ยวจบมาเดี๋ยวจะฝากให้อยู่แบงค์หน้าบ้านเนี่ย
คุณเรียนเศรษฐศาสตร์ ดูจากหน้าตาแล้ว เป็นคนมีความรู้แต่เมื่อกี้ยังยืน
ไปนั่งห้องแอร์
ร้อนเอาทำไมร้อนดื่มเยอะดื่มเยอะ พอเขามาบอกว่าไม่ทำแล้วน้องเฟิร์สทำไง
ตอนนั้นคืออยากอยาก อยากทำอยู่พอรู้สึกว่าเฮ้ยมันเพิ่งจะเริ่มต้นอ่ะมันยังไม่ได้เริ่มต้นเองเลยด้วยซ้ำพอชุดแรกอย่างที่บอกมันดังเพลงรอเพลงเดียวแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าประสบความสำเร็จอะไรอ่ะมันไม่ได้แบบมีความภาคภูมิใจเพราะว่าเราไม่ได้มีส่วนร่วมในงานมากพออะไรเงี้ย
ครับผมจำได้ครั้งหนึ่งตอนนั้นเราไปเล่นโชว์ที่เชียงใหม่กำลังโชว์โชว์อยู่แล้วตอนนั้นพี่ไทเทเนียมเขาดังมากเขาเดินมาจากหลังเวทีคนหายหน้าเวทีเรียบเลยไปกรี๊ดไทเทเนียมไอ้เราเล่นกันอยู่สามสี่คนเลย
เราเล่นอยู่
ในใจมีคำว่า
นี่ไทเทเนียมเนี่ย ตะขันนะตะขันตะขันตะเวตะเดเนี่ยเด้อ
แล้วในวันที่แบบไม่แล้วไม่แมสละขอเป็นตัวเอง
ก็คือวันนั้นก็คือวันที่ตัดสินใจว่าเฮ้ยยังอยากทำต่อแล้วก็โทรไปเคลียร์กับเขาจริงๆลึกๆเขาก็ยังอยากทำต่อแหละเขาก็เลยแบบว่าโอเคงั้น
เพราะว่าเขายังไม่ได้สาวเลยไงสักคน
ใช่เขาก็เลยแบบว่าเออ
ก็ได้เลยชุดแรก
เขาก็เลยแบบว่าเออ
อัน
อุ๊ยเดี๋ยวนะไม่ได้เลยชุดแรก
ก็
ใช่
แปลว่าชุดสองชุด
ชุดสองเนี่ยไม่ได้เลย เวลาผมไปเล่นที่ไหนก็มีแต่หนุ่มๆมาพี่แกพี่แก
เออเออใช่โคตรฮา
สุดท้ายแล้วก็กลับมา
คือให้กลับมา
แล้วมันเปลี่ยนทุกอย่าง
ก็เริ่มเปลี่ยนตั้งแต่ mutation เลยครับ
ครั้งแรกที่ผมได้มีการปฏิสนธิกับ Slot Machine จริงๆทางด้านดนตรีผมรู้สึกว่าพวกคุณน่ะทำให้ผมน่ะอยู่ cloud nine ได้จริงๆแบบไม่ต้องเสพยาหักหลับตาต่อแล้วมันคือมันเหมือนภาพในหัวเรามันร้องไงนะเฟิร์สเมื่อกี้ที่แบบ
ช่วงเวลาที่ทำให้เรามีกันและกัน
โปรดเธอโปรดจงหลับตา
โปรดจงหลับ
เริ่มไปแล้วนะ
อ๋อ
ทุกทุกครั้งที่เธอ หากเธอลองหลับตา
ออกไปต่อ
อันนี้คือเสียงในหัวนะแต่ภาพแม่ผมมาเดินเข้ามาดูลูกเมายาป่ะเนี่ยลูก แล้วนะตอนนั้นคือเราก็อายุยี่สิบสองเรายังไม่ได้เข้าใจว่าการเสพงานศิลปะอ๋อมันคือแบบนี้จริงๆอ่ะ
ครับ มันเหมือนทำให้รู้สึกเหมือนเหมือนไฮใช่ไหม
มันใช่มันไปอยู่ในอีกมิติหนึ่งโดยที่เราไม่รู้ว่าแล้วคุณคือวงเดียวณ
อืม
ตอนนั้น
โอ้ขอบคุณมากครับ
อันนี้ผมไม่ได้เลียไข่คุณนะผมพูดเรื่องจริง <laughs> ตอนนี้ผมนั่งคุยกับพวกคุณสามคนเนี่ยเหมือนผมไม่ได้คุยกับ Slot Machine ชีวิตคุณเป็นชาวล็อกไหมเข้าใจ
ใช่
ชีวิตเหรอ
คำว่าชีวิตชาวล็อกป่ะ
เข้าใจ
ชาวล็อกเนี่ยเวลาไปคอนเสิร์ตอะไรเสร็จปุ๊บมาแล้วหลังเวทีเล่นคอนเสิร์ตเสร็จ
กัน
กลับบ้าน
กลับบ้านนอน
กลับบ้าน
เลยเหรอ
ใช่
กลับเลยผมนี่ตัวไปก่อนชาวบ้านเลย
คุณน่ะนะ
อืมใช่
ใช่
สมัยก่อนเขาเป็นเด็กเนิร์ดเหรอเห็นบอก
ใช่เรียนห้องวิทย์เรียนโอ้โหเรียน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 
เด็กเก่งเลย
เก่งอะไรเก่ง
เก่ง
อบายมุข
ไม่แตะ
ไม่มี
จนมาเร็วๆนี้
ไอ้สองคนนี้เรียนจบเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ไอ้นี่เริ่ม
นี่เพิ่งเริ่ม เพิ่งเคยกินไวน์ครั้งแรก
กินไวน์ปั๊บ
แล้วมึนมากโอ้โหผมชอบความรู้สึกตอนมึนครั้งแรกมาก
หนึ่งคือเป็น
ใช่
rock band ที่โคตรเท่เลย เรื่องการแต่งตัวก่อนนะคุณก็จะมีอะไรแปลกๆอย่างเช่นไมค์มี texture วันดีคืนดีคุณเอาพระมาใส่อะไรเงี้ยคืออะไรวะเฟิร์สคือมันมายังไงวะ
ไอ้ข้างบนเวทีอ่ะมันคือที่ของเรา มันไม่มีกรอบเนอะทำอะไรก็ได้ลงมาบนเวทีอ่ะเราก็คือเหมือนนักกีฬาที่แบบเตะเสร็จแล้วเราต้องมา recovery ต้องมาดูแลร่างกายเพราะว่าเพลงเราก็ร้องยากยาก
เหรอคุณรู้ใช่ไหมวงเดอะพาร์กินสันเนี่ยเขาจะมีคอมเมนต์เลยนะโอ้พี่แต่งงี้ให้พ่อพี่ร้องเถอะ วงอยากรู้
ให้พ่อพี่ร้องเถอะ
Slot Machine มีไหม
มี
อ่ะหลังๆเริ่ม
อะไรนะที่คุณบอกว่าไม่นี่คือไม่มีหรือไม่รู้
หลังๆผมนี่แหละ
ไม่อยากให้คนร้องตามได้ เราอินดี้ไง
สายแบบแทงสวน
เฟิร์สมีเพลงไหนสำหรับเฟิร์สที่เฟิร์สรู้สึกว่าร้องยากที่สุด
ถ้าเป็นตอนนี้จะเป็นใจหน่อใจครับไอท่อนสุดท้ายนั่นแหละที่มันแบบคือไอท่อนฮุกเนี่ยมันสูงอยู่แล้วฮุกแรกมันจะเป็นอ่ะร้องไงวะ
อ่ะร้องไง
นั่นน่ะดิ ในวันที่เสี
เสียใจ
ย
ใครก็มีน้ำตาแต่ไม่อยากให้เธอหยุดยั้งหยุดฝันสิ่งที่เธอสร้างมาจงหยัดยืนต่อไป อันนี้ฮุกแรกฮุกสองร้องแรกก่อนแล้วมีเพิ่มมาปล่อยปล่อยมันทิ้งไปใครทำให้ช้ำมามันไม่อาจทำร้ายให้เธอเจ็บช้ำมากกว่าร้อยแล้วไอ้ฮุกสามจงอย่ายืนเอาไว้
มีอีก
ขึ้นอีก
ถ้าคุณเป็นลิสีดวงคุณจะลิสีดวงแตกแน่นอน
ใช่เพลงนี้ตอนนี้สำหรับผมที่ยากที่สุด
ที่ยากที่สุดเชิญครับ
ใช่
ไอ้เราเลยครับ
เพลงไหนยาก
ร้องฮะ
อ๋อ
ให้ร้องสิครับคุณจะได้เข้าใจความรู้สึกของคนฟัง
ผมนี่เสียงสูงพอกับเฟิร์สเลยนะปลดปล่อยมันทิ้งไป ใครทำให้ช้ำว่าเล่นเบสดีที่สุดแล้ว
คุณได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์ระดับโลกคือ สตีฟ
ลิลลี่ไวท์
ลิลลี่ไวท์
อ้าว
แต่ถ้ายุคนี้ผมไม่แน่ใจว่าถ้าน้องๆดูเนี่ยจะรู้จักวง ยู ทู หรือเปล่า ทั้งสามคนเลยพอไปเจอสตีฟเนี่ยเขาเป็นไง
ไปอยู่กับเขาเป็นเดือน
เป็นเดือนนะครับ
อัลบั้มชุดนั้นคือเป็นอัลบั้มที่ทำเป็น
เป็นเพลงสากล
เป็นเพลงสากล
เป็น The World
ผมโคตรชอบเลยที่มันเป็นอะคริลิก
เป็นเหรียญบาทเป็นเหรียญแบบหมุน
แล้วมันเป็นการถ่ายรูปที่แบบว่าโคตรโคตรเจ๋งอ่ะ
อันนั้นเป็น
เหมือนกับเป็นภาพถ่าย
ฟิล์มกระจก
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 เออมันมันมาได้ไงอ่ะมันไม่มีใครทำเลยเนี่ย
ก็คือเป็น
เอาไอเดียมันมาจากไหนอ่ะ
เป็นเทคนิคเดียวกับยุคนั้นแล้วก็กล้องที่ใช้ถ่ายก็เป็นกล้องยุคนั้นเลยแบบ
อืม ซึ่งมันแปลกมากรู้ไหมมันสื่อถึงความเป็นไทยในในเวที่ไม่จำเป็นต้องมาอยู่ในดนตรีก็ได้อ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ตอนแรกผมดูภาพถ่ายกันเนอะไอ้นี่มันเราเหรอวะหรือว่าอากงเราวะ
เหมือนปู่มานั่งถ่ายเออ
หรือว่าแบบนี่มันคือโคตรเหง้าสักการะเราออกมาแบบดึงออกมาหมดเลยอะ
เออ
ใช่ขนลุกเลยฮะชอบมาก
ชอบไหม อืมคนคน
ทุกวันนี้ยังเป็นอันดับหนึ่งในใจ
คนลุกนี่คือตื่นเต้น
ขนลุกตื่นเต้น ไม่ทันโทษทีอะไรวะ
โหชงหวานเลยอะ
สตีฟเขาเป็นยังไง
ตอนแรกเราก็เกรงมากๆเพราะเรารู้โปรไฟล์เขาเขาเหมือนเขาลองของด้วยนะตอนที่เราส่ง
อืม
port ไปเนี่ยเขาหายไปเดือนหนึ่งเลยพอหลังจากนั้นเดือนกว่าๆนะเขาก็ติดต่อกลับมาบอกว่ามีเล่นอีกเมื่อไหร่จะมาดูเล่นสด
ใช่
เชี่ยอืม
ใช่แล้วตอนหลังเขามาเฉลยบอกว่าเวลาเขาจะทำวงไหนอ่ะเขาไม่ฟังอันที่เข้าห้องอัดทำคอมเขาไม่รู้ว่าเฮ้ยมึง
อืม
ผ่านอะไรมาบ้าง
ใช้คอมเปล่าผ่านอะไรมาบ้าง
อืมมิกมาหรือเปล่า
เขาไปดูสดๆว่าไอ้วงนี้มันเล่นสดเป็นยังไงแล้วคนดูตอบสนองยังไงก็โชคดีวันนั้นเล่นดี
อืม
และเล่นดี
ถามจริงนะในในฐานะศิลปินไทยนะการที่โปรดิวเซอร์ระดับโลกเขาจะมาร่วมงานกับเราความรู้สึกเป็นไงของพี่เบน
โชคดี
อย่างสตีฟจะพูดกับผมมันจะมีเพลงหนึ่งชื่อเพลงให้มีความรักเขาจะพูดเลยว่าเขาชอบลายกีตาร์เนี่ยเขารู้สึกว่ามันดีมากมันพอดีมากมันเหมือน ยูทูบ ชมเราในความรู้สึกผมอะ
เวลาทำงานเมื่อก่อนเราจะมีความกลัวเฮ้ยท่อนฮุกมันต้องขึ้นสูงไหมต้องมี power มีพลังไหมพอเป็นโปรดิวเซอร์อย่างสตีฟเนี่ยเขาจะไม่มีข้อจำกัดไม่มีกฎสายเพี้ยนนิดหน่อยได้อัดร้องนี่ต้องเงียบกริบไม่เป็นไรในห้องอัดอัดก็ได้อะไรเงี้ยเขาไม่มีกฎเกณฑ์
อืม ห้อง control นี้ก็อัด
ใช่เขาเอาอารมณ์เป็นหลักเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น take แรกหมดเลยที่ที่
ซึ่งต่างจากบ้านเรา take แรกเอาไว้ warm
ใช่ใช่
ใช่
เออแปลกเนาะฝรั่งเขาแบบมีความอะไรที่มันแบบว่า
take แรก ใช่ครับ
เขามีวิธีอ่านอะไรบางอย่างออกอย่างเช่นแบบสมมติว่ามีเพลงหนึ่งมันยังไม่เสร็จอย่างเงี้ยเราก็หายไปทั้งคืนไปนั่งทำต่อทั้งคืนจนถึงดึกเลยตอนเช้าเขามาถึงเขาแบบทำงานถึงกี่โมงเขาบอกว่า กูว่ากูมั่นใจนะว่าเพลงที่มึงทำเมื่อคืนเนี่ยแม่งห่วยแน่นอนเพราะเขารู้สึกเลย
เฮ้ย
ตั้งแต่ยังไม่ฟัง
ว่าการทำงาน overproduce มันมันคือการที่แบบพยายามจะคิดพยายามจะเค้นมันออกมาอย่างเงี้ยเขาบอกเขาอยู่อุตสาหกรรมนี้มานานเขาเห็นวิธีการแบบนี้นับครั้งไม่ถ้วนแล้วแล้วมันก็มักจะล้มเหลวเสมอการที่แบบเราพยายามจะเค้นอะไรมากๆมันมันไม่ได้ได้ในสิ่งที่มันควรจะได้มันกลับไปได้ความสมบูรณ์ในอีกรูปแบบที่เราเชื่อว่ามันดีเขาบอกว่าสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะอยู่ในอัลบั้ม
เยอะไป
ลอง against เขาไหม
ไม่เลยครับเพราะว่าเอ่อคือเราไม่ได้แค่ทำเพลงด้วยกันคือไปกินนอนด้วยกันเราก็จะเห็นเขานอกห้องอัดเวลากินข้าวเวลาตื่นเวลาทำงานเวลาเขาหนีเที่ยวไปขับมอไซค์เขาชิลเขาอะไรเขา
กับเขา เขาเหมือนเราไหม
เขาหนักกว่าเราอีกนะ
เขาคือ rockstar เราอ่ะไม่ใช่
เดี๋ยวนะสตีฟเนี่ย
rockstar เขาคือ rockstar
สตีฟเนี่ยน่าจะเกือบเจ็ดสิบแล้วนะ
ใช่ใช่
ใช่
ยังไหวอยู่เหรอ
ไหว
ไม่คุณอะยังไหวหรือเปล่า ไหวอยู่ไหม
ไหวอยู่ไหวอยู่
ส่วนใหญ่เนี่ยสมมติว่าถ้าเป็นร็อกจะมีการแต่งเพลงว่าผู้หญิง
อ๋
คุณไม่ดีคุณทิ้งเรานี่นี่นี่อกหักแต่
อ๋ออ๋อ อ๋ออกหักอ๋อ
Slot Machine ไม่ใช่เต็มที่อาจจะมีบอกบ้างว่าเธอไม่ดี
ครับ
ครับ
แต่มันก็ย้อนกลับที่ตัวเองทีนี้เวลาแต่งเพลงทั้งหมดใครเป็นคนแต่ง
ครับ แต่งกันเองหมดเลย
เวลาคุณจะแต่งเพลงทั้งทีมันมาอย่างไงคุณกางหนังสือปรัชญาแล้วคุยกันหรือว่าอะไรยังไงหรือมันมาอย่างไง
จริงๆมันมันต่างคนต่างมี input เนาะแต่ว่า
ใช่ครับ
input อ่ะมันจะคล้ายๆกันคือจะชอบแนวเดียวกันแหละแต่ว่าจะชอบคนละแบบอ่ะสมมุติผม Star Wars แต่อันนี้เขาก็ไป Alien Attack นู้นเขาก็ไป Einstein หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นแบบไซไฟเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
มีความคิดเห็นไม่ตรงกันมั้ย
คือเราคิดว่าในเพลงเรามันคืองานทดลองอะซึ่งความคิดเห็นเนี่ยมันต้องไม่ตรงกันผม
มันมัน
เออใช่
กับคิวบิทต้องขัดกัน
ใช่ใช่
อ๋อต้องขัดกันมันถึงจะดี
เพราะหลายๆเพลงมันเกิดจากวิธีคิดที่ขัดกันนะฮะอย่างสวนดอกไม้ก็ใช่คือมันคือวิธีการคิดแบบแกจะเล่นอะไรที่มันเป็นฝั่งหม่นหม่น minor ผมก็เล่น major แต่มันพอดีอะไรเงี้ย
เฮ้ยดีว่ะ
แล้วผมได้ไอ้ก้อนนี้มาเนี่ยไอ้ที่มันขัดขัดกันอยู่แล้ว
อันนี้คือขี้หรือคนนะหมายถึงว่า
อ๋อนี่คน
แล้วผมก็ต้องมาทำให้มันเหมือนแบบเป็นก้อนๆอะไรอย่างนี้อีกแต่ว่าอย่างที่แก๊กบอกพอมันเป็นงานทดลองเราเลยรู้สึกว่ามันสนุกมันไม่ต้องดีแต่ว่าถ้ามันใช่เอออันนี้คือคำตอบของสามคน
อืม
อืม
เอาแค่ว่าใช่และชอบ
เฮ้ยผมชอบวิธีคิดนี้มากเลยอ่ะการทำงานที่มันเป็นวิทยาศาสตร์มันต้องเกิดจากการมีเหตุและผลที่มันขัดแย้งกัน
ต้องขัดแย้งใช่
อ่า
แล้วมัน
ใช่
ใช่ใช่
ก็จะเจอจุดหนึ่งที่มันเข้ากันได้จริง
ใช่ครับ
จริงครับใช่ใช่
เออเพลงที่สุดที่สุดสำหรับคุณสามคน
ที่มันสุดแล้วมันออกมาแบบ
อืมยากอยู่นะ
เอาจริงมันก็จันเจ้าเหมือนกันปะจันเจ้าวะ
อืมผมว่าจันเจ้าเป็นช่วงเวลาที่เราอยู่ในแบบ
ทำไมลอกเขาอ่ะ
อะไรนะ
มันก็ขัดขัดนะเพราะว่าไอ้กีตาร์ตึ๊ดติ้วตึ๊ดตึ๊ดติ้วอ่ะเขาคิดเป็นเพลง dance แกคิดเป็นเพลงเหมือนมันจะมียุคหนึ่งที่ท่อนฮุกมันจะเหลือแค่กระเดื่องตึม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 ผมไม่เคยแต่งเพลงรักเลยไอ้จันเจ้าเนี่ยผมก็เลยแบบสวนแม่งเลยอ่ะกูอยากแต่งเหมือนรักนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วออกมามันเนี่ยขัดแย้งขัดแย้งแบบไม่ค่อยน่าจะเข้ากันมั้งแต่ออกมาแบบโคตรกลมเลย
อืม
กลมเลยใช่ครับ
ซึ่งโคตรอิ่มโคตรสะใจ
อืม
นึกถึงในวันที่จะออกจากวงไม่เห็นภาพตัวเอง
ไปเป็นในแบงค์
แล้วแบบ เออเกอแล้วอยู่วันนั้นแม่งได้เป็นศิลปินกลุ่มยอดเยี่ยมแห่งปีไม่ใช่เวทีเดียวทุกเวทีพี่เจมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ด้วยแล้วมันคือได้รับการยอมรับ
ครับ ครับ
Slot Machine ต้องเท่ cool ดนตรีแบบนี้รู้สึกไงวันนั้น
ครับ
ลึกๆอ่ะเราเราตั้งใจทำงานแล้วเราก็อยากอยากได้รับการยอมรับครับแต่เราไม่ได้ทำเพื่ออยากได้รางวัลนั่นนู่นนี่แต่พอมันได้จริงๆอ่ะพี่ซีมันรู้สึกเติมเต็มเหมือนที่พี่ซีบอกเพราะว่าเราไม่ได้พูดเองอ่ะคือคนอื่นเขายอมรับอ่ะคนอื่นเขาพูดว่าเราเก่งนะเราดีนะโอเคแบบสุดยอดนั่นนู่นนี่คือในมุมของเราอ่ะเออมันเติมเต็มเพราะเราก็ไม่ได้อยากเป็นวงที่แบบอีโก้จัดหรือว่าเราไม่ได้อยากแบบว่าเฮ้ยกูเท่เว้ยกูเก่งเว้ยอย่างเงี้ยเราไม่ได้อยากเป็นอย่างนั้นแต่เราตั้งใจทำจริงๆ
ย้อนกลับเวลาได้อยากจะไปกลับไปตีกะโหลกตีกระบาลตัวเองมากเลย
อ่ะมา
ก็ตีตัวนี้ได้นะ
ตอนนั้นผมกบฏมากชุดจันเจ้าอะฮะเพลงนี้ต้องอย่างนี้คือจะไม่เอาอะไรที่คนเขาชอบกันผมจะปฏิเสธหมดเวลาทำเพลงทำดนตรีอะไรเงี้ยผมจะเอาทุกอย่างที่คนไม่เอาแล้วเอามาทำเออเฮ้ยมันก็มันก็ได้นี่หว่า
อืม
ผมว่ามันก็โอเคเหมือนที่เฟิร์สบอกว่าคือพอเวลามีคนมาพูดถึงเราหรือชอบเราอะไรเงี้ยแต่ผมก็จะคิดต่อว่าไอ้วันที่เขาชอบเราอ่ะเราทำมันจากอะไรคือต้องเล่าย้อนว่าอย่างอัลบั้มจันเจ้าเนี่ยมันคือการทำงานแบบคือเรียก Relax มากๆครับพี่เหมือนว่าอย่างผมเองก็อัดกีตาร์ที่บ้านทุกคนทำงานเหมือนแบบไปเที่ยวเจอพี่เจเหมือนไปเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยมันเป็นการการันตีว่าสิ่งที่เราทำถูกต้องเราไม่ได้แบบพยายามจะเค้นเราไม่ได้ทำเพลงตามโจทย์ว่าแบบต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่เราทำเพราะว่าเรารู้สึกกับมันแล้วเราก็ก็เลยปล่อยไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วพอ รางวัลมันมาขนาดนั้นมันก็การันตีสิ่งที่เราเดินมา
Slot Machine มีช่วง dark ไหม
มี
เห็นบอกว่าล่าสุดนี้เลย
ใช่ล่าสุดเลยก็คือพอหลังจากสากลสองอัลบั้มจะไปทัวร์ต่างประเทศโควิดปั้นเพลงมาสองชุดอะเพื่อที่จะได้มีเพลงมากพอที่จะไปทัวร์ต่างประเทศอะครับติดโควิดมันผิดแผนไปหมดเลยครับจริงๆแผนของเราคือเราเลือกอีกอย่างแล้วเราก็ต้องเสียอีกอย่างเราเลือกที่จะไปทำอัลบั้มสากลอะสองชุดซึ่งมันใช้เวลาประมาณหกปีดังนั้นเราก็จะหายไปจาก
เฮีย
เพลงไทย
ตลาดไทยซึ่งยุคนี้แบบน้องๆคนเก่งๆก็เยอะมากขึ้นมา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 พอมันผิดแผนแบบโควิดเหมือนสิ่งที่มันสร้างมาแล้วมันแบบโดนเหมือนโดนเตะตัดขาอีกทีแล้วอยู่ดีก็แบบเป็นคนตกงานอะเฉยๆ
ตกงานคือช่วงที่มันก่อนที่จะโควิดอะครับรายได้มันดีเราก็ไปซื้อบ้านซื้ออะไรทุกอย่างเปย์เออเออ
เปย์ผู้หญิง
ใช่ไหมแฟนทำงานก็ให้ลาออกเพราะว่าเราเลี้ยงได้แต่พอโควิดมาเหมือนทุกอย่างมันพังทลายหมดเลย
เธอไปเลี้ยงตัวเองก่อน
ตอนนี้ก็ต้องมีแฟนหลายๆคนแล้วเลือกว่าคนไหนทำเงินได้เยอะสุด เป็นซึมเศร้าเลยฮะผมเป็นคนขี้วิตกกังวลวิตก
โคตรเศร้า
อืม
เป็น panic ด้วย
จริตอยู่แล้วอะไรเงี้ย panic ด้วยอย่างเงี้ย
เราเติมเยอะด้วย
ตอนเติมนี่กลัวอะไรอะไรก็กลัวนะตรงประตูปิดเสียงดังเฮ้ยเฮ้ย
เขาพูดสารภาพตรงว่าสองปีที่ผ่านมามันหายไปแต่ว่าเราก็ยังอยู่โอเคนะถ้าให้คิดย้อนกลับไปก็เออถึงวันนี้แล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีก็เกิดคำถามอะไรคำถามมากขึ้นว่าอะไรที่ควรทำอะไรไม่ควรทำก็อยู่กับตัวเองเยอะขึ้นจริงๆมันมีเวลาให้นั่งคิดทั้งวันอะไรเงี้ยก็คิดแบบเออมันจะยังไงต่อไปกับชีวิตตอนนี้วะพยายามจะมีสติผมเป็นคนที่ชอบอยู่ปัจจุบันชอบแบบอย่างเงี้ยว่าสติมันคือการพาเราออกจากปัญหาที่มันยังไม่เกิดและมันเคยผ่านมาแล้วก็เลยเลยได้ตรงนี้มาครับ
อ่ะและตอนนี้ซิงเกิลใหม่ชื่อว่า
ใจถึงใจ
เป็นเป็นเพลงที่ให้พลังบวกเยอะมาก
ใช่ใช่
ถ้าฟังจากเนื้อหาจริงๆมันคืออะไรครับ
ครับผมเนี่ยที่เราคุยกันมาผ่านเรื่องราวผ่านกระบวนการคิดผ่านวัยผ่านช่วงอายุผ่านประสบการณ์ชีวิตผ่านโควิดมาแล้วผ่านวิกฤตมาแล้วมันเหมือนกับตั้งต้นใหม่อีกครั้งเหมือนเหมือนเหมือนที่พี่วิทย์บอกมันเหมือนเรากลับมาเริ่มต้นใช้ชีวิตอีกครั้งอ่ะเหมือนไอ้ที่ผ่านไปแล้วมันก็ไปเอาอะไรกลับมาไม่ได้อะเพลงมันก็แค่นี้จากใจถึงใจไม่ต้องไปคิดอะไรซับซ้อนแล้วเอาความรู้สึกดีๆแล้วส่งผ่านเพลงแบบอยากให้กำลังใจเพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาแล้วมันก็มันก็ผ่านไปแล้วไม่ว่ามันจะดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วอยากแต่งเพลงไม่ต้องมานั่งคิดเยอะด้วยว่าจะฮิตไหม เป็นเพลงรักหรือเปล่าเพลงรักไม่รักเพลงปรัชญาเหมือนเมื่อก่อนที่เคยทำไหมเอาแค่ว่าอยากพูดอะไรณปัจจุบันสิ่งที่อยากพูดก็คือ เฮ้ยไม่เป็นไรเราเพื่อนร่วมทุกข์เนี่ยจากใจของเราเนี่ยส่งกำลังใจให้แล้วมาร้องเพลงร่วมกันเนี่ยคือเพลงใจถึงใจคือแค่นี้เลยจบ
อืม ผมได้ยินข้อความได้ยิน message จากการงานศิลปะชิ้นนี้ของคุณที่คุณบอกว่าถ้าได้ยินเพลงนี้ให้แบบว่าส่งเสียงกลับมา
ใช่ใช่ใช่
จากใจมันเป็นการสื่อสารที่แบบใส่เอาไว้ในเพลงที่แบบโคตรจะจริงใจแล้วก็ไม่ต้องมีอะไรที่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรมากมายมันตรงไปตรงมามากแต่ว่ามันโคตรทัชเลยงั้นวันนี้สุดยอดจริงๆผมว่ามันเป็นเกียรติสำหรับรายการนะของผมที่ผมได้มีโอกาสได้พูดคุยกับ
ครับผม อืม ครับ
Slot Machine และรู้จัก Slot Machine มากขึ้น
ครับผม
ผมว่าคนรู้จักอยู่แล้วแหละมันก็มี way อะไรหลาย ๆ อย่างที่คนรู้จัก Slot Machine แต่ว่าผมว่าวันนี้จะได้เห็นตัวตนของ Slot Machine ใน way ที่เขาไม่ไม่ได้ไม่ได้เคยเห็นหนึ่งในนั้นคือพี่แก๊กแน่นอน
มากขึ้น ครับ
ใช่ถูกกฎหมายแล้วด้วย พูดเรื่องอะไรวะ
เมื่อกี้ที่สั่งไว้ขีดหนึ่งนะเอามาด้วยนะ นั่นแหละ
นิ้วโป้ง
หมูหมูเหรอ
เอออ่ะฝากไว้ด้วยครับกับ Slot Machine นะ กับซิงเกิลนี้ออกแล้วด้วยนะครับผมก็รอติดตามได้ด้วยอ่ะวันนี้มีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆน้องๆ
ครับ ช่วงนี้หน้าฝนรักษาสุขภาพด้วยครับ Facebook Instagram YouTube
Twitter TikTok
Twitter TikTok นะฮะใช้คำว่า Slot Machine Rock Search เจอเลยแน่นอนครับผม
ขอบคุณมากครับวันนี้ แต่ตามธรรมเนียมของ Sing With Me ต้อง featuring กันได้ไหม
อืม โอ้ได้ครับ
ผมไม่รู้ว่าผมหาเรื่องใส่ตัวหรือเปล่า คือบอกเลยว่าพวกคุณคือคนที่อีกหนึ่งวงนะ ที่ผมคุยกับทีมงานแล้วว่าเฮียกูไม่ร้องได้ไหมวะ อ่ะลองดูแล้วกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณเฟิร์ส
ขอบคุณคร
ขอบคุณแก๊ป ขอบัคุณพี่ครับขอบคุณมากคัรับ
บขอบคุณคร บ
เธอได้ยินไหม นี่คือเสียงเพลง ทุกท่วงทำนอง จากใจถึงใจ หากได้ยินเสียง เธอไม่ต้องเกรง ร้องเพลงกลับมา จากใจของเธอ ไม่ว่าจะเจอ อะไร ให้ใจของเธอจงมีศรัทธาหากเธอรอยร้าวอ่อนล้าให้เพลงนี้ช่วยเยียวยา จิตใจ เพราะมีกันจึงไม่เดียวดายฝันใดๆไม่ไกลเกินใจ จากหนึ่งเป็นสอง ส่งผ่านเสียงเพลง ทุกท่วงทำนอง จากใจถึงใจ เป็นสิบเป็นร้อยความหมายที่มี แด่เธอคนนี้ ขอจงเปิดใจ ไม่ว่าจะเจอ อะไร ให้ใจของเธอจงมี ศรัทธาหากเธอรอยร้าวอ่อนล้าให้เพลงนี้ช่วยเยียวยา จิตใจ เพราะมีกันจึงไม่เดียวดายฝันใดๆไม่ไกลเกินใจ เพราะมีกันจึงไม่เป็นไร ฝันใดๆไม่ไกลเกินใจไม่ว่าจะเจอ อะไร ให้ใจของเธอจงมี ศรัทธาหากเธอรอยร้าวอ่อนล้าให้เพลงนี้ช่วยเยียวยา จิตใจ เพราะมีกันจึงไม่เดียวดายฝันใดๆไม่ไกลเกินใจ นี่คือเสียงเพลง ทุกท่วงทำนอง จากใจถึงใจ หากได้ยินเสียง เธอไม่ต้องเกรง ร้องเพลงกลับมา สู่ใจของเรา รู้ดีเธอน่ะใจร้าย แต่ก็ไม่วายจะยอมรับ ก็รู้ดีเธอต้องผิดสัญญา แต่ก็รักเธอไม่รู้ทำไม เพียงสบตาเธอใจดวงเดิมเคลิ้มลอยไป หัวใจดวงนี้ไม่หลับจำมันโดนซ้ำๆมันสะใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไปหัวใจเจ้ากรรมนั้นใส่เฝ้าคอยทำร้ายตัวเอง ใจดวงนี้ไม่หลับจำมันโดนซ้ำๆแล้วสะใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไปหัวใจเจ้ากรรมนั้นใส่เฝ้าคอยทำร้ายตัวเองหัวใจดวงนี้ไม่หลับจำมันโดนซ้ำๆแล้วสะใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไปหัวใจเจ้ากรรมนั้นใส่เฝ้าคอยทำร้ายตัวเอง
Sing with me ขอบคุณครับ โอ้ยขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากฮะขอบคุณมากครับแกครับ ขอบคุณทุกคนฮะ ใครจ้างผมไปร้อง กูจะบอกว่ากูไม่ว่าง เพลงนี้ มีห้องทั้งหมดกี่ห้องอะครับ
เจ็ดสิบสองห้องครับ
เจ็ดสิบสองห้อง
ใช่ครับ
เฮ้ยเนี่ยเพิ่งทำน่าจะแบบมีห้องว่างมั้ง
อืมไม่มีเต็ม
เอาจริง เอาจริงตอนนี้เต็มยัง
ใช่เต็ม
เจ็ดโด
ตอนนี้เต็ม
เต็มหมดแล้วอะมีทั้งหมดกี่ชั้นอะ
อ่าหกชั้นครับ
เจ็ดเค
ใช่
สอง
ห้องจะมีสามไซส์ S M L ห้องก็จะต่างกัน
ซึ่งที่เราจะไปดูนี่ไซส์
จะเป็นห้องใหญ่
ห้องใหญ่
จะมีสองห้องนอนสองห้องน้ำ
ซึ่งที่ไปเนี่ยมีคนจองแล้วด้วย
ใช่
มาอยู่แล้ว
แต่ว่าพอดีเขายังไม่ได้เข้ามาอยู่ในห้อง
อ่าเขาเลยเปิดให้ดู
เราก็เลยขออนุญาตเข้าไปไปชมห้องหน่อย
ซึ่งเขาให้
ห้องเปล่าๆซึ่งเขาไม่รู้เหมือนกันนะ
ปลูกต้นไม้ในห้องได้ไหมครับ
ได้ถ้าไม่ใช่แบบต้นไฟอะไรเงี้ย
นี่ก็ฝากไว้ด้วยกับธุรกิจของ
แก๊ก Slot Machine
ก็ลองมาสอบถามดูได้เข้าไปได้ที่ไหน
เข้าไปได้ที่เอ่อก็ทุกช่องทางก็จะเป็นนิรันดร์ dot apartment
ซึ่งจะเจอเฟิร์สไหมสมมติว่าถ้ามาที่นี่
เจอเพราะว่าจริงๆบ้านก็อยู่ที่นี่แหละก็ไปไปกลับกลับ
ซึ่งอยู่ข้างๆนี้เลยใช่ไหม
ใช่อยู่ข้างหลังตึก
แต่ถ้าว่าคนเขาไม่ได้อยากเจอเฟิร์สเขาอยากมาเจอ
แก๊ก
แก๊ก
ได้เลยพาพันลังมาด้วยเลย